ความงามในพุทธศาสนาท่านแบ่งขั้นแบ่งตอนได้เป็นสามอย่างที่เรียกว่าศีนสมาธิปัญญาดังคำที่ท่านอธิบายว่าอาธิกัญญาาน,นงามเบื้องต้นได้เกดสิน มัชกิตันยานั่งงามเบื้องกลางได้เกิดสมาธิวิโยสานะกัญยานั่งงามที่ที่สุดคือได้เกิดปัญญาธนวาอย่างนี้ความงามในศาสนามันแตกจากความงามของโลก โลกเขาถือกันว่ารูปสวยรวยทัพย์จึงเรียกว่างามแต่ว่าความงามในศาสนาไม่ใช่อย่างนั้นรูปสวยไม่สวยก็ช่างแต่มีศีลเป็นเครื่องอยู่มีศีลเป็นเครื่องประดับมีสมาทาสมาธิเป็นเครื่องประดับ มีปัญญาเป็นเครื่องประดับนั่นเราเรียกว่าความงามมันจะงามได้ยังไงศีลส,สมาธิปัญญาเป็นตนในตัวอะไรจะงามได้ยังไงขอให้ลงคิดดูไม่มีตัวมีตนแหละศีนสมาธิปัญญา แต่ว่าไม่มัดสวมเข้าในตัวคนเท่านั้นอ่ะมันหาง,งามอีกอธิบายถึงเบื้องสินเบื้องต้นที่ว่าอาทิตกัณยานังสินเป็นของหามเบื้องต้นศินเรียกว่าปกติ ศีลาที่ลาก็คือว่าก้อนหินนั่นเองเป็นปกติทุกอย่างปกติในที่นี้ไม่ได้หมายความเหมือนกับก้อนหินจริงๆอย่างท่านหลมาตั้งหากที่ว่าก้อนหินนั่นคือปกติไม่กระทำความชั่วคนเราเกิดขึ้นมาไม่ใช่มาทำความชั่ว ปกติไม่ได้เกิดมาทำามช่วทำมาหากินเลี่ยงชีพบโดยสุจริตแต่คนเรานั้นมันกิเลสเขารอบงามจึงสามารถทำว่วได้ประการต่างมันเลยไม่ปกติเสียสีลาสีลาแปว่าปกติแักอาเจ้าทั้งหลายท่านทันเสิ่น โดยอัดบาลีท่านว่าไว้ว่าสีละสีลาะเรว่าปกติคือไม่ทำามช่วนั่นเองสีละมีอัดสี่ประาการสีลโถตลัอลีงเรียกว่าสีลา สีสัดโถด้วยอัดว่าเย็นสีสัดโถด้วยความว่าด้วยอัดว่าสูงสีรัโถรอลิงให้รอรักษาโดยอัดว่าเป็นของสูงที่อัดอธิบายนั่นว่าสีรัดโนอธิบายมาแล้ว เรียปกติปกติกายว่าจากใจไม่ทำความชั่วเรียกว่าสีละโถสีสัโทโธเป็นของเย็นถ้าู้าแล้วจิตนี่ไปไว้ในตัวแล้วเย็นทั้งตัวของเราแน่เย็นทั้งคนอื่น คนที่คบค้าสมาคมกับตัวของเราก็เยือกเย็นเราก็เยือกเย็นเย็นด้วยเหตุที่ว่าไม่มีการลักการขโมยการช่อการกงการฆ่าศัตย์สิตไม่มีทั้งนั้นน่ละงดเว้นจากจิตหาห์งดเว้นจากข้ออาภัยข้ออ้างอาประการแต่ประการใดในเย็นหมด ที่ไม่เย็นนั่นคือว่าไม่มีสติไปไหนก็เดือดร้อนกลัวได้เขาจะรักจะขโมยกลัวให้เขาจะฆ่าจะแกงกลัวทุกอย่างบ้านเมืองเรานี้เดือดร้อนแม้จะลงจากบันไดไปก็เดือดร้อนเพราะเหตุในม,มีสตินั่นเองไปเม่อสาวาจะถูกฆ่าถูกแกงเมื่อสาวาจะถูกทำลายโดยประการต่าง เดือดร้อนอุ่นวายไปหมดเพราะเหตุมีสินถ้ามีสินเสียอย่างเดียวแล้วหมดเรื่องความเดือดร้อนไม่มีไม่แต่ความเย็นตัวของเราไปเย็นคือไม่คิดคิดาลิขิยาปัญญาบาติอาตถาดใครทั้งหมดคนอื่นก็เย็น อยู่ด้วยกันก็เย็นมัมดบ้านเมืองวุ่นวี่วุ่นวายอย่างนี้เพราะเหตุมีสินนั่นเองยังมีหนำถือกันสราว่าคนที่มีสิทธิ์นั้นเป็นคนคึกไม่ทันสมัยโนหน่ไปมันริมันทันสมัยเขาก็เพราะเหตุมันเดือดร้อนนั่นเอง มันจะไปทันสมัยเขาเพราะคนเราน่ยนะมันเดือดร้อนวุ่นวี่วุ่นวายเราจะอยู่เฉยเฉยไม่ได้มันต้องเดือดร้อนไปด้วยกันเพราะว่าข่าก็ข่าเขา,าแกงก็แกงเพอาดื่มสตรายาเมาก็ต้องดืม่มเลยเขาเพราะว่าเขาตีเขาต่อยก็ต้องตีกเขาอันนั้นมันยังค่อยทันเขา แต่ความเป็นจริงแล้วนะอันนั้นมันล่าสมัยไปเสร็จแล้วลองดูถ้าหากมิจินอย่างที่ว่านี่น่ะบ้านเมืองจะเป็นยังไงจะอยู่เย็นเป็นสุขไหมแล้วทุกคนเกิดขึ้นมาต้องการความสุขไม่ใช่หรือแล้วมาทำวุ่นววนวายกันมันจะสุขที่ไหน อาหานี <Cornell> ้จินเสียอย่างเดียวตำรวจก็ไม่ต้องมีผู้พิพากษาก็ไม่ต้องมีศาลก็ไม่ต้องนี่เรื่องเจ้านายฝ่ายบริหารปกครองไม่ต้องลำบากทำผิดก็บอกว่าผิดตรงตรงซะทำถูกก็บอกว่าถูกตรงครับไม่ต้องตั้งทนายความ ตั้งทำไมความกันสักไซเดียงจี้กันจกนกระทั่งไปไม่ได้จึงค่อยยอมรับสารภาพถึงมานนั้นก็นยังไม่ยอมรับรจันจิตคุกจิตตลางก็ยังหาว่าเขาจะโทษอยู่จับมันเจนอย่างนี้มนุษย์ชาวโลกของเราท่านยัว่าจีตะโถนั่นเป็นของเย็นซีตะโถ เป็นของสูงมนุษย์คนเราในยากที่จะเอื้อมถึงแต่เพราะเหตุนี้แหละมันอยู่สูงเหลือที่เราจะยืดถึงชีรัตโถเป็นของวิเศษสูงสุดเมื่อสูงมันก็ของวิเศษสิอันนี้โดยอัด มีสี่อย่างมันงามอย่างนี้เรียกว่างามเบื้องตน้นขันหาว่าเรามีสินแล้วเข้าแที่บานนี้แหละมันจะงามไหมรับรองว่าทุกคนต้องงามสุภาพเรียบร้อยหมดทุกสิ่งทุกอย่างงามรูปงามกาย เจงของเปื่อยเน่าปฏิกูลตาให้เป็นงามศิลงามธรรมตายไม่เป็น,นพระพุทธเจ้าและอาณสงสาวกทั้งหลายท่านงามในเบื้องต้นทำกลางที่สุดยังมีคุณความดีของท่านตละดอดเมื่ยยาวจนป่านนี้ ใครไวหวใครสักการะบูบชาเขาโนบนอนนับถือก็ยังไม่จืดจางคนผู้นั้นย่อมงามได้ามท่านกราบไอเขาต้องงามตามท่นานเขาบับถือบูชาก็าต้องงามตามท่นานปฏิบัติาตามท่านงามทุกอย่างมัน,นเร็วงามเป็นตน้น มาทีเบื้องต้นในแท้ทีเดียวงามทํากลางคราวนี้คือสมาธิทําจิตให้เยือกเย็นสงบอยู่กับที่ไม่คิดอิสมาาดชษยาไม่พยาบาทจองล่างจองผ่านมีเมตตาผ่านี้เห็นดูสรงขอตรงหาเรื่องการเิสัา ความสม่ำเสมอของจิตอนันท์ธความงามไม่เกิดแก่ตัวของเราเมื่อเกิดแก่ตัวของเราแล้วคราวนี้คนอื่นก็อดที่จะทำตามไม่ได้ต้องสงบตาหับความงามในท่านกลาง ต้องงามมาจากถิลนใี่ก่อนงามเมืองต้นใช่ก่อนมันก็ต้นไม้คณะปลูกเอาพันธุ์ดีๆมาปลูกมันขึ้นแล้วมันก็งามต้นมันก็งามมันขึ้นแล้วจะงามเบืองต้นงามเ่ยเป็นลูกเป็นผลก็งามทั้งนั้นเลยมันมาเชกันในยะมอามเชกันในยาหนังงามเ่ยทำกลาง งามที่สุดงามด้วยปัญญาคือชลระ,ะเขียบแหลมรู้เท่ารู้ร่อรู้เรื่องรู้จักจิตจับถูกรู้จักดีจับตัวย่อมทำจะจริงจิตถูกย่อมทำเลเถเ่อเลีเ้ยวไหล เปิดความจิตใจของตนไว้ในะอยู่ในทางที่ชอบก็ขอในทางสิจิริสถึงแม้จะเข้าหมู่เข้าคณะเข้าสังคมก็รู้จักกาลาเทศะรู้จักประมาณตนสมควรแก่ฐานะของตนโดยประการใดย่อมงามตลอดเวลา อันนี้เรียกว่างามในที่สุดงามอีกในหนึ่งที่เรียกว่างามในพุทธศาสนาหน้าที่กัณยานังมัชเเกัญญานังปโยสานกัณยานังานะนานง,งามเป็นต้นทำการที่สุดพุทธศาสนาน,นี่ล่ะต้องมีเครื่องประดับ เขาสินนั่นน่ะมาไว้เฉพาะในตัวของเราสินห้าสินแปดสินเจ็ดสินาเจ็ดก็ตามถึะปฏิบัติให้เรียบร้อยทุกสิ่งทุกประการไม่ให้ผิดพลาดไม่ขาดตรงบุกคลองตั้งรวมระวังในสินนั่นเดียวเมื่อทั้งรวมระวังในสินแล้ว ตัวตนเองตัวของตนเองนั่นแหละรู้ตึกตัวเองว่าอะไรผิดอะไรถูกอะไรดีอะไรชั่วความชั Jenkins ่วย่อมละได้เพราะเหตุที่เราเห็นชั่วเราจารวมมันต้องละชั่วไมายความ่จารวมเนี่ย่อยละอะไรละชั่วมันคอยจำรวม เมื่อสั้งวมแล้วสาวนี่ไม่เห็นจริงแต่าขาดตัวบุกรองบริสุทธหมดจดทุกอย่างมันเลยกลายเป็นสมาธิในตัวสมาธิเลยตั้งมั่นในนั้นแน่วแน่อยู่ในนั้นเป็นจิตเป็นนันหนึ่งอันเดียวในที่นั้น เมื่อจิตแน่วแ,แน่เป็นสมาธิแล้วย่อมมองเห็นสิ่งต่างพิจิต้ถูกดีได้ช่วยายาย้ละเอียดมองเห็นได้โดยปัญญาล่ากิเลสได้ดูคมด้วยปัญญาปล่อยวางได้ด้วยปัญญาปัญญาในที่นี้นั้นหมายความถึงเรื่อง ปัญญาที่เราพิจารณาทุกสิ่งทุกอย่างนะอารมณ์นั่งวงหมดแล้วนะเห็นเป็นโทษทุกเห็นเป็นบาปกุศลมันไม่ดีเราละได้อย่างควงเกี่ยวข้องกับกลทุกการเราละหมดอันนั้นในะตัวปัญญาอันที่ละได้นะ่ะปัญญา เราทำทุกวันานนี้เนี่ยทำความเปลี่ยนโทวนาก็คือปัญญานั่นแหละเห็นโทษเห็นทุกข์เห็นภัยกดคือตัวปัญญานั่นนยแหละมันทางมีสมาธิไปนในตัวเมื่อจิตตั้งมันงน่นลงในสิ่งเดียวแล้วอันในอารมณ์เดียวแล้วก็มองเห็นนั้นแหละความชั่วความผิดทุจริตต่างๆของเกี่ยวข้องกังวลนั่นแหละ แล้วก็ลนะนั่นมันเจ็นปัญญาไปนในตัวสินสมาธิปัญญาเลยรวมมาเป็นอันเดียวว่าทึงเรื่องสินแต่ถ้าเป็นสมาธินะฮะเป็นปัญญาว่าทั้งเรื่องสินนะั่นแหละคือพิจารณาถึงเรื่องสินนะกำหนดทังเรื่องสินนะั่ ตัวปัญญาตัวนั้นก็เกิดสึ้นพร้อมนะนคนไม่มีปัญญารักษาสินไม่บริสุทธิ์หรอต้องมีปัญญาจึงรักษาสินได้ที่ปัญญาจะเกิดก็เพราะมีสินให้พาะไอ้มีสมาธิพร้อมไปนในตัวสินสมาธิปัญญาได้รวมเป็นอันเดียว เราไปมัวจะพิจารณาเราไปมัวจะแสวงหาทั้งเรื่องปัญญายัางไงจะเกิดอะไรต่ออะไรต่างๆอู้ไายใหญ่ไปโตเราไม่เข้าถึงตัวหลักตัวนี้เนะ่ะเข้าถึงสมาธิตัวสินสมาธิปัญญาอยู่ในที่นี้แหละไม่ต้องไปหาที่อื่นมันรวมมาในที่เดียวนี่ทั้หมด